สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Laitang Daily นะครับ กับผมโอนะครับ แล้วก็นี่คือการรีวิวที่ไม่ได้ลงช่องที่เป็นทุกวันศุกร์เนาะนะครับ Laitang Daily จะเป็นรายการที่เราทำเสริมขึ้นมาจาก Laitang ปกติที่เราจะรีวิวร้านอาหารใช่ไหมอันนี้จะลงจันทร์กับพุธตอน 5:30 เป็นเวลาเดียวกัน แต่มันจะเป็นเน้นเป็นไลฟ์สไตล์เราแล้วก็ขึ้นอยู่กับอุ่ยล่วงนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะมารีวิวอะไรแล้วก็มาใช้ชีวิตที่ไหนอาจจะไปเดินเล่นไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นการตามติดไลฟ์สไตล์เราวันนี้จะเป็นคลิปในการแกะกล่อง iPad Pro 12.9 นิ้วจริงๆตอนแรกเนี่ยปฏิญาณกับตัวเองว่าจะไม่ซื้อเพราะรู้สึกว่ามันแทนคอมไม่ได้ แต่พอมี Laitang Daily นี่แหละนะครับต้องบอกว่าไอเนี่ยนะครับมาจาก Laitang Daily เลยเพราะว่าพอเราใช้กล้องนี้ใช่ไหมครับมันง่ายแล้วก็สีค่อนข้างโอเคเวลาเราถ่ายแบบแสงพอเนาะกล้อง Insta 360เนี่ย ทีนี้เวลาตัดต่อในคอมเนี่ยลำบากมากเพราะไฟล์ Insta เนี่ยมันมีปัญหาเยอะมากก็เลยต้อง export จากอันนี้แล้วมาเข้ามือถือคือในมือถือเนี่ยมันตัดได้แล้วก็ smooth เลยนะครับแต่ว่า ประเด็นคือเวลาเรา import ไฟล์มันใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลานานมากๆที่เราจะไม่ได้ใช้มือถือเราในการที่ทำอย่างอื่นดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตอบโจทย์ใช้ iPad มาสำหรับเพื่อตัดต่องานนี้โดยเฉพาะเลยจ้านะครับอันนี้ก็เราตัดสินใจซื้อรุ่น Wi-Fi 256 กิกนะครับราคาประมาณ 30,000 ปลายๆเกือบ 40,000 เนาะแล้ววันนี้ก็จะเป็น Apple Pencil นะครับ2ราคาอยู่ที่ 4,490 ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ 4,490 อันนี้ก็อันนี้ 38,400 ราคาจะอยู่ตรงนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องนั่นเองนะครับ โอเค อีกอย่างนะเวลาเราตัดสินใจหรือแผนที่จะซื้อของแบบนี้นะผมบอกเลยว่าก่อนไปร้านหรือก่อนซื้อนะครับให้ทำการซื้อฟิล์มมาก่อนเลยนั่นเองหลังจากดูคลิปนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนที่ขายฟิล์มในร้านอาจจะไม่ชอบผมแต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภคอย่างตัวเราละกันแต่ว่า ข้อเสียในการซื้อฟิล์มเองคือไม่มีใครติดให้คุณแล้วก็ถ้าติดเสียคือเสียเลยดังนั้นเนี่ยการที่ไปติดฟิล์มที่ร้านเนี่ยหนึ่งจ่ายแพงกว่าแต่คุณได้การันตีแน่ๆว่าคุณจ่ายเท่านี้ยังไงคุณก็ได้ฟิล์มอยู่บนจอคุณนึกออกไหมแต่เนี้ยถ้าสมมติติดไปไม่โอเคคุณจะต้องจ่ายเงินแล้วก็ซื้อฟิล์มใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ดังนั้นเนี่ย ไม่เคยติดฟิล์มใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะแต่ทีนี้มาดูตัว iPad ก่อน อันนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งออกเมื่อตอนช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับเป็น Gen 4 แล้วนะครับของไซส์ 12.9 นิ้วแต่ถ้าไซส์เล็กกว่านี้ไซส์ 11 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่เพราะว่า Pro จอเล็กเนี่ยเขาเพิ่งออกมาที่หลังนะครับนี่นะครับวิธีแกะกล่องนะครับ นี่เขาจะใช้เป็นแบบนี้แล้วมันจะเดี๋ยวนี้ Apple นะครับเขาจะไม่ต้องใช้คัตเตอร์กรีดแล้วนะครับเขาจะใช้วิธีดึงแบบนี้เลย ชึบเนี่ยว่ามันจะขาดออกมาเลยอ่ะผมไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมน่าจะไม่โฟกัสแน่เลยเพราะว่ามัน ไม่ถึง30เซนกล้องตัวนี้คือ1ฟุตนะครับในการโฟกัส นี่แล้วก็ ขาดแล้ว <laughs> ขาดแล้วเสร็จแล้วก็ ต้องทำใจฉีกกระชากออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลายคนดูว่าอาจจะปวดร้าวได้ หรือเราจะใช้วิธีกรีดแบบเดิมก็ได้ก็ขยำไปนะฮะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ แกะออกมา ชึบ ก็จะเป็นกล่องแบบดูดเหมือนคล้ายๆจะสุญญากาศหน่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ชึบ นี่ ขึ้นมาตึ๊บ โอ้โห เห็นนะนึกว่า MacBook นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ของจะค่อนข้างขาดนิดนึงนะครับ หายากนิดนึงเวลา ซื้อเนาะ นี่นะครับ ทรงเขาจะค่อนข้างเหลี่ยมๆหน่อย เดี๋ยวเราเอา iPad วางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้ นะครับ ไม่กล้าจับแรงนะ คือ iPad เนี่ยเขาจะไม่เหมือน MacBook อย่างหนึ่งคือ MacBook เรากล้าจับแรงได้เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นโลหะใช่ไหมแล้วมันไม่เป็นส่วนที่สัมผัสแต่ว่าเนี้ยคือทุกอย่างเป็นส่วนที่เราสัมผัสแล้วก็ใช้งานหมดเลยอะนึกออกไหมครับหน้าจออะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟ กว่านิดนึง อันนี้ที่มีมาก็จะเป็นซองที่เขียนว่า Apple Design by Design in California นะครับก็คือออกแบบที่แคลิฟอร์เนียซองเนี่ยก็จะเป็น หนาๆครึ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็น iPad Pro เป็นเหมือนกับ Welcome Guide อ่ะสอนใช้งานคร่าวๆพวก gesture สำหรับคนที่แบบไม่เคยใช้งาน iPad มาก่อนนะครับ แล้วก็ เอ้ยมันจะกลับหัวไหมเนี่ย นะครับหลายภาษาแล้วก็เป็นพวก การรับประกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ Apple อันที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงแล้วก็เป็นใบรับรองจากกสทช.อันนี้เวลาสั่งซื้อจากต่างประเทศก็จะมีมาเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนกับเวลาเขาใส่ซองไปอันนี้มันจะมาจากต่างประเทศอยู่แล้วเพราะอย่าลืมนะอันนี้มันก็มาจากต่างประเทศเขาไม่ได้มาบรรจุภัณฑ์ที่ไทย นะครับดังนั้นเนี่ยประเทศต้นทางเนี่ยต่อให้เอกสารเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาก็ต้องมีเป็นแบบ คู่มือสำหรับจำหน่ายในประเทศนั้นๆนะครับก็ต้องใส่มาให้ หัวชาร์จจะเป็นแบบเดียวกับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็คือถ้าจำไม่ผิดนะครับ18 วัตต์จากที่เราดูรีวิวอื่นมา นะครับ5โวลต์3แอมป์ หรือ9โวลต์2แอมป์ max สุด18 วัตต์ 15-18 วัตต์แล้วก็สายชาร์จจะเป็น USB Type C ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับนอกนั้นข้างในก็จะไม่มีอะไรแล้วคือบางทีเนี่ยแต่ก่อนผมจะเป็นคนหนึ่งที่ของพวกนี้จะเก็บไว้แล้วก็ไม่ใช้ใช่ไหมแต่ว่าผมแนะนำว่ายังไงก็ออกมาใช้เลยเพราะว่าปีกว่าๆเดี๋ยวมันก็เปื่อยแล้วนะครับคือวัสดุ รักโลกย่อยสลายได้ตามธรรมชาติซึ่งมันก็ย่อยสลายตัวเองง่ายเกินไปบางทีใช้งานยังไม่ทันหมดอายุการใช้งานเลยย่อยสลายตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับร้ายร้ายนะครับผมเนี่ย <laughs> นี่เขาจะมีรูสำหรับกล้องมาด้วยอ่ะทีนี้ เปิดตรงนี้ออกมาอันนี้จะเป็นรุ่นสีเทานะครับ นี่เปิดออกมาจะเป็นนี้ชื่อ นี่นะครับเขาจะมีขอบด้านบนอย่างนี้นิดนึงแล้วก็ Apple อย่างนี้ จึ๊บ เราสั่งเคสไปแล้วแต่เคสยังไม่มาส่งนะครับเครื่องจะเป็นแบนๆแล้วตรงนี้จะเป็น Smart Connector ไว้สำหรับต่อคีย์บอร์ดแบบมันดูดติดแปะอัตโนมัติไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ หงายขึ้นมา พร้อมที่จะดูพร้อมกันหรือยังนี่ จอแบบตอนนี้เราใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีในการติดฟิล์มนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่ต้องมีเลยคือความกล้าในการที่จะติดแล้วก็อย่าคาดหวังว่าติดปุ๊บเนี่ยจะไม่มีฟองเลยนะครับสิ่งที่ผมสังเกตจากร้านมือถือทุกร้านเวลาติดฟิล์มเนี่ยในแต่ละครั้งนะครับเขาติดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่แคร์ฟองเลยนะครับก่อนที่จะต้องมีในการติดฟิล์มเลยเนี่ยอย่างแรกเลยครับสกอตเทปใสจำนวนมากเนี่ยก่อนที่จะติดนะเช็ดจอให้สะอาดแล้วก็สกอตเทปเนี่ยแปะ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 เพื่อไล่ เพื่อเก็บพวกฝุ่นเล็กๆก่อนแล้วก็แปะฟิล์มเข้าไปแล้วก็อย่าคาดหวังอย่างที่บอกเนาะอย่าคาดหวังว่าจะไม่มีฟองพอมันมีฟองมีฝุ่นนิดนึงเนี่ยแปะไปให้เสร็จก่อนแล้วก็ลอกฟิล์มด้านหน้าออกไปก่อนเสร็จแล้วให้เอาสกอตเทปเนี่ย นะครับสกอตเทปใส่เนี่ยแปะตรงมุมแล้วก็ลอกฟิล์มออกมาทีละนิดนึงแล้วทำอีกอันนึงให้มันเป็นวงอ่ะแล้วก็ ไปแปะแล้วก็เอาฝุ่นตรงนั้นออกแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไล่ไปเรื่อยๆใจเย็นๆแป๊บเดียวก็ทำได้แล้วนะครับ เราซื้อฟิล์มโฟกัสมาคือไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้แหละนะครับแต่อันเนี้ย109 บาท ซื้อใน Shopee ถูกมากนะครับ ก็แต่อย่างว่านะก็ต้องเอามาติดเองนะครับไม่มีใครติดให้เนาะ เรียบร้อยนะครับใสกิ๊กเลยไม่มีฟองอากาศเหลือเลยนะครับทีนี้เคสมันจะใช้กับรุ่นปี 2018 ไม่ได้เพราะตรงนี้เพราะกล้องนั่นเองใครมีเคสเก่าอยู่ก็ลองเจาะรูเองละกันนะครับ ทีนี้ด้านล่างก็จะเป็น USB Type C ลำโพงจะมี 4 จุดเลยบนล่างซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มีปุ่มอะไรเลยตรงนี้จะมีรูที่เจาะไว้สำหรับเป็นไมโครโฟนนิดนึงปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มลักษณะคล้ายๆบน iPhone 4 4S สมัยนู้นเลยอะที่มันเป็นขอบ แบบตัดแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับรีวิวเราไม่ต้องรีวิวแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูรีวิวนี้ก็ไปดูในช่อง อูสปินนายไม่รู้เอ้ยรู้สึกคนที่รีวิววันนี้จะเป็นสู้ชิงหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับก็ไปดูแล้วก็ช่อง iPhone Mod นะครับก็รีวิวไว้ดีมากๆเลยก็ไปดูช่องเหล่านี้ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยเคสที่ราคาถูกๆเนี่ยเราสั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับซึ่งมันมาจากจีนจะใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนมาถึงอ้าวแล้วทีนี้ทำไงล่ะ อย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้เราติดฟิล์มเนี่ยมันจะมี อันที่มัน protect ฟิล์มอยู่ใช่ไหมครับผมก็เอาอันนั้น มาแปะด้านหลัง <laughs> ใช้ไปก่อนรอเคสมาจริงๆก็ใช้ได้นะเป็น texture อีกแบบนึงตรงนี้มันก็ protect ได้ แล้วก็ถ้าสมมุติอยากใช้กล้องก็เอาคัตเตอร์แบบกรีดตรงนี้เอาหน่อยนะครับมันก็จะได้เว้นกล้องเอาไว้ผมก็จะ ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนอันนี้เพิ่งคิดได้สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับดังนั้นสิ่งที่จำเป็นต้องมีก่อนไปซื้อนะครับ1เงินครับ2ก็คือ ฟิล์มนะครับซื้อฟิล์มมาเนี่ย protect ได้ทั้งหน้าหลังเลยจบแล้วนะครับแค่นี้แล้วก็ แกะกล่องอันถัดไปก็คือ Apple Pencil นะครับ Apple Pencil Apple Pencil 2 นะครับ รุ่นนี้จะใช้ในการ wireless charge เวลาแกะก็จะเป็นที่ฉีกแบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ชึบ ก็จะแกะออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่คือคลิปแกะกล่องเรา แล้ว ก็เหมือนเดิมครับ ต้องขยี้มันนะฮะ เละเทะนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมี เลื่อนตรงนี้มานะครับ นี่คือ unbox เฉยๆ ไม่ใช่การรีวิว รีวิวมีคนรีวิวไว้ละเอียดมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นกล่องข้อมูลปากกาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ระวังหล่นให้ดี กล่องข้อมูลตรงนี้มีอะไรบ้าง คู่มือ กสทช เดี๋ยวนี้มีทุกอันเลยมีใบกสทชอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีเป็นคู่มือ แต่ว่า Apple Pencil เนี่ยของราคา 4,000 กว่านะ แต่ว่าไม่มีสติกเกอร์รูป Apple มาให้นะครับ เราไม่ได้ซื้อเคสเขานะครับ อันนี้จะดีอย่างหนึ่งคือรุ่นเก่าเนี่ยเวลา มันเสียบก้นชาร์จเนี่ย นะครับ มันก็จะทำให้เสี่ยงที่เราจะวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ปัดปุ๊บหักได้นะครับ ส่วนนี้ก็ รู้สึกว่า magnet มันจะอยู่ฝั่งไหน มันจะชาร์จแบบนี้ไปเลย มันก็จะแบบแปะติดไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ connect กันได้ แล้วก็ต่อให้เราไม่เอาไอ้ protector ตรงนี้ออกนะครับ แปะไปเลยก็ยัง แข็งแรงค่อนข้าง แน่นหนึบอยู่นะฮะในการเกาะติดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ดังนั้นเราจะไม่แกะเจ้าสิ่งนี้นะครับ ก็จบที่เท่านี้นะครับ ประมาณนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่เป็น unbox แกะกล่อง iPad Pro 2020 ตัว 12.9 นิ้ว ที่เราอยากเก็บไว้เป็นแค่ประสบการณ์ของเรานั่นเองนะครับ รีวิวอย่าลืมดูที่ iPhone Mod ก็ได้ หรือว่า u s p i n 9ก็ได้ เราไปดูนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ดูแล้วก็ทำให้เราตัดสินใจซื้อมาลองใช้งานดูสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel Laitang เอาไว้นะครับ เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอน 5:30 เพื่อดูรีวิวอาหารส่วนจันทร์กับพุธตอน 5:30 ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ Stop recording.